Ready. สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้มาพบกันนะคะ ในชั่วโมง conversation conversation แปลว่าอะไรคะลูก สนทนาภาษาอังกฤษนะคะ สนทนาภาษาอังกฤษเด็กๆเป็นไงคะลูก พร้อมหรือยังคะที่จะเรียน conversation ในวันนี้นะคะ อย่างที่คุณครูบอกแล้วเนาะลูกเนาะ เราจะยังไม่มีหนังสือประกอบการเรียนนะคะ แต่ว่าคุณครูจะแจกให้นะ เป็นเอกสารตอนที่เปิดเรียนนะคะ คุณครูจะแจกให้แล้วเราจะเรียนทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะ conversation นะคะเด็กๆดูนะลูก เด็กๆคะทีนี้มาดูนะลูกนะ เป็นการทบทวนการกล่าวคำอวยพรนะคะ การกล่าวคำอวยพรจะมีว่าอะไรบ้าง เด็กๆดู ประโยคแรกเลยคืออะไรคะลูก Have a nice day. Have a nice day แปลว่าอะไรคะ วันนี้ขอให้มีความสุขนะเด็กๆพูดตามค่ะลูก Have a nice day. Have a nice day แปลว่า วันนี้ขอให้มีความสุขนะต่อไปค่ะลูก Have a nice holiday. Have a nice holiday แปลว่าอะไรคะ ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะ ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะ นะคะ Have a nice holiday. Have a nice holiday แปลว่า ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะคะเด็กๆลองนะพูดตามลูก Have a nice day. Have a nice day. Have a nice holiday. Have a nice holiday. เป็นไงคะ พอพูดได้ไหมลูก นะอีกเที่ยวหนึ่ง Have a nice day. Have a nice day. วันนี้ขอให้มีความสุขนะ ต่อไป Have a nice holiday. Have a nice holiday แปลว่า ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะคะ Have a nice weekend. Have a nice weekend แปลว่าอะไรคะลูก ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะ ในวันหยุดสัปดาห์นี้เหมือนกันนะคะ Have a nice weekend.
ต่อไป Have a good time. Have a good time แปลว่าอะไรคะ ขอให้มีความสุขนะ นะ Have a good time ขอให้มีความสุขนะ นะคะ เป็นการกล่าวคำอวยพรเนาะ อ้าวเด็กๆดูนะคะ พูดตามลูกเนาะ Have a nice weekend. Have a nice weekend. Have a good time. Have a good time. อ้าวดูนะคะ Have a nice weekend. Have a nice weekend แปลว่าอะไรคะลูก ขอให้มีความสุขในวันหยุดนี้นะ Have a good time. Have a good time แปลว่าอะไรคะ ขอให้มีความสุขนะ นะคะนะเป็นการกล่าวคำเป็นไงลูกนะ ให้พรเขานะอ้าวมาดูวันนี้นะคะ เราจะเพิ่มเรื่องของการกล่าวแนะนำตัวเองนะคะลูก การกล่าวแนะนำตัวเองเนาะดูนะคะ Let me introduce myself. Let me introduce myself. เด็กๆพูดสิคะลูก Let me introduce myself. Let me introduce myself แปลว่าอะไรคะ ฉันขอแนะนำตัวเองนะคะ Let me introduce myself แปลว่าฉันขอแนะนำตัวเองนะคะ เด็กๆลองพูดสิลูก Let me introduce myself. Let me introduce myself แปลว่า ฉันขอแนะนำตัวเองนะคะดูอีกสักประโยคนึง หรืออาจจะพูดว่า I'd like to introduce myself. I'd like to introduce myself นะคะ อันนี้เป็นคำย่อนะลูกเนาะ มาจาก I would like นะคะ I would like นะ เขียนตัวย่อว่า I apostrophe d ตัว d นะคะ I แล้วก็ apostrophe d เป็นตัวย่อ I would like นะคะ แต่เวลาอ่านเด็กๆก็ต้องอ่านเป็นตัวย่อนะลูกเนาะ I'd like to introduce myself. I'd like to introduce myself แปลว่า ฉันขอแนะนำตัวเองเหมือนกันนะคะ พูดได้สองแบบนะลูกนะ พูดได้สองแบบ คือเราจะแนะนำตัวเองนะคะ อ้าวเด็กๆดูสิลูก แล้วลองพูดนะ พูดตามคุณครูเนาะ ประโยคแรกเลยนะคะ Let me introduce myself. Let me introduce myself. แปลว่าอะไรคะ ฉันขอแนะนำตัวเองนะคะ หรือจะอาจบอกว่าอาจจะอ่านว่า I'd like to introduce myself. I'd like to introduce myself. ฉันขอแนะนำตัวเองเหมือนกันนะคะเด็กๆลองฝึกพูดสิลูก ค่อยๆพูดตามคุณครูเนาะ พูดไปช้าๆ Let me introduce myself. Let me introduce myself. หรือ I'd like to introduce myself. I'd like to introduce myself นะคะ ในทั้งสองประโยคนี้จะมีความหมายว่าฉันขอแนะนำตัวเองนะคะ เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกเนาะ มันเป็นประโยคยาว เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ ต้องพยายามพูดตามนะคะลูก พูดอย่างช้าๆเนาะ อีกสักครั้งหนึ่งเนาะ Let me introduce myself. Let me introduce myself. หรือ I'd like to introduce myself. I'd like to introduce myself. นะในสองประโยคนี้จะแปลว่า ฉันขอแนะนำตัวเองนะคะ Let me introduce myself หรือ I'd like to introduce myself. อ่ะเด็กๆดูต่อนะคะ Good morning. Good morning แปลว่าอะไรคะลูก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Morning แปลว่าพบกันตอนไหนลูก ตอนเช้าใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกว่า Good morning.
อ้าวทีนี้ดูนะคะเราจะแนะนำตัวเองแล้ว My name is My name is เด็กๆอันนี้เป็นชื่อของเด็กๆค่ะลูก My name is ชื่ออะไรใส่ลงไปอย่างเช่นคุณครูนะชื่อลักษมีคุณครูก็จะบอกว่า My name is ลักษมี นะคะ เด็กๆชื่อ อย่างเช่น iPhone หรือ เปเป้ หรือต้นข้าว นะคะ แต่อันนี้เป็น my name คำว่า my name เป็นชื่อ จริงนะคะชื่อจริง นะคะทีนี้คุณครูยังจำชื่อเด็กๆชื่อจริงไม่ได้เด็กๆต้องใส่ชื่อจริงของตัวเองนะลูกนะ My name is ลักษมีนะคะนี่คือ ชื่อจริง My name is ลักษมี นะคะ ยกตัวอย่างให้ดูนะต่อไปค่ะลูก ดูประโยคนี้ My nickname is My nickname is อันนี้แหละ my nickname nickname คือชื่อเล่น นะคะชื่อที่เราเรียกกันชื่อเล่น นะคุณครูบอกว่า my name is ลักษมี พอมาถึงประโยคนี้คุณครูก็จะต้องบอกว่า my nickname is จิ๋ว เข้าใจไหมคะลูกพอเข้าใจเนาะ My name is ลักษมี My nickname is จิ๋ว นะคะเป็นชื่อเล่นกับชื่อ จริง nickname คือชื่อเล่น name คือชื่อจริง My name is ลักษมี My nickname is จิ๋ว นะคะ นี่คือเราแนะนำตัวเองนะ Good morning นะคุณครูบอกสวัสดีค่ะ นะ My name is ลักษมีฉันชื่อลักษมีนะ My nickname is จิ๋วเห็นไหมคะชื่อเล่นของฉันคือจิ๋วดูต่อไปนะคะลูก I'm years old I'm years old นะ I apostrophe M มันย่อมาจากอะไรคะลูก I am นะแต่เขียนตัวย่อว่า I apostrophe M เวลาอ่านนะเด็กๆก็อ่าน I'm นะคะ am แต่ไม่ออกเสียงว่า I am ใช่ไหมคะถ้า I am มันต้องตัว I แล้วก็อะไรลูก A M จึงอ่านว่า I am นะคะ ในนี้ I apostrophe M เด็กๆต้องอ่าน am am years old ที่เว้นจุดๆไว้คือเด็กๆเติมอายุ ของคุณครูสมมติคุณครูอายุ10 ปีสมมตินะคะ คุณครูไม่บอก อายุจริงเนาะ บอกอายุ10 ปีแล้วกัน คุณครูก็จะบอกว่า I'm 10 years old I'm 10 years old นะฉันอายุ10 ปีนะ ดูนะคะเด็กๆมาลองดูแล้วก็เราลองพูดดูเราต้องพูดลูกถ้าไม่พูดแล้วเด็กๆก็จะไม่ทำไมคะไม่กล้าพูดตลอดไปนะการเรียนรู้ไม่ต้องอายค่ะลูกนะพูดไปเรื่อยๆนะพูดแล้วเราก็จะได้ความรู้ได้ประสบการณ์ด้วย นะเด็กบางคนเรียนสนทนา เรียนการอ่านหนังสือเรียนภาษาไทยไม่อ่านแล้วมันจะอ่านออกได้ยังไงคะลูกเนาะ เราต้องทำไมคะลูกฝึกพูดอ้าวเด็กๆพูดตามคุณครูเลยเนาะ เด็กๆชื่ออะไรใส่ลงไปนะคะ เด็กๆชื่ออะไรใส่ลงไปชื่อจริง นะคะแล้วก็ชื่อเล่น เห็นไหมคะอายุเท่าไหร่ ใส่ลงไปค่ะลูกเนาะ ดูพร้อมๆกันเนาะบรรทัดแรกเลยนะคะ Good morning Good morning My name is ลักษมี เด็กๆใส่ชื่อของเด็กๆลงไป นะคะชื่อจริงสมมติว่าทศพรก็ใส่ว่าทศพร นะคะ เอาใหม่เนาะแล้วชื่อเล่นก็ใส่ชื่อเด็กๆไปเลยนะคะแต่พูดพร้อมคุณครูนี่แหละชื่อของตัวเองใส่ลงไปนะอายุเท่าไหร่ก็ใส่ลงไป นะคะหรือจะฟังคุณครูก่อนคุณฟังคุณครูก่อนเที่ยวหนึ่งนะลูกเนาะ ดูนะ Good morning My name is Laksmi My nickname is Jiu I'm 10 years old. Good morning. My name is Laksmi. My nickname is Jiu. I'm 10 years old. เห็นไหมคะลูก อ้าวเด็กๆพูด นะบอกชื่อตัวเองไปเลยเดี๋ยวคุณครูบอก my name is เด็กๆใส่ชื่อลงไปด้วยนะคะ มาพร้อมคุณครูเลยนะลูกเนาะเดี๋ยวพอถึงชื่อเด็กๆพูดชื่อตัวเองพูดชื่อเล่นตัวเองแล้วก็พูดอายุตัวเอง ตรงนี้คุณครูจะเว้นไว้ให้เด็กๆเติมเนาะ Good morning. My name is My nickname is I'm years old.
เป็นไงคะ พอได้ไหมคะลูก ขออีกสักรอบหนึ่งเนาะ อีกสักเที่ยวหนึ่งนะ Good morning. My name is. My nickname is. I'm years old. นะคะคงพอเข้าใจนะลูกเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงเด็กๆก็เปิดดูทบทวนอีกรอบนึงใน YouTube เนาะดูอีกสักสไลด์หนึ่ง I'm a student. I'm a student นะคะ เห็นไหมคะ I apostrophe M มันย่อมาจากอะไรลูก I am นะ แต่เวลาตอนนี้เป็นประโยคเป็นไงคะ ตัวย่อเนาะ I apostrophe M เด็กๆก็ต้องอ่านว่า am a student. I'm a student แปลว่าอะไรคะ ฉันเป็นนักเรียนนะคะ I'm a student ฉันเป็นนักเรียนนะคะ ต่อไป I'm studying in ประถม 3. I'm studying in ประถม 3 หมายถึงว่าฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ I'm studying in ประถม 3 ฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กำลังเรียนอยู่นะคะ I'm studying in ประถม 3 ต่อไปนะคะ My school is เลิศปัญญา My school is เลิศปัญญา เห็นไหมคะลูก นะเด็กๆดูตั้งแต่ประโยคแรกนะคะ อันนี้เราอ่านไปได้พร้อมกันเลยนะลูกเนาะ I'm a student. I'm a student. I'm studying in ประถม 3. I'm studying in ประถม 3 นะนักเรียนไม่อ่านว่าทีนะคะลูก ไม่อ่านว่าทีนะ ไม่อ่านว่าทีนะคะ 3 ต้องออกเสียง three one two three นะคะ I'm studying in ประถม 3. My school is เลิศปัญญา My school is เลิศปัญญา เห็นไหมคะลูก I'm a student. I'm a student. ฉันเป็นนักเรียนนะ I'm studying in ประถม 3 ฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ฉันกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 My school is เลิศปัญญา นะ โรงเรียนของฉันคือโรงเรียนเลิศปัญญา นะคะ My school is เลิศปัญญา เด็กๆพร้อมกันอีกหนึ่งเที่ยวนะคะลูก I'm a student.
I'm a student. I'm studying in ประถม 3. I'm studying in ประถม 3. My school is LERDPANYA. My school is LERDPANYA เป็นไงคะเด็กๆ พอได้ไหมคะลูก วันนี้ฝากการบ้านไว้เนาะ วันนี้เราเรียนเวลาพอสมควรนะลูกเนาะ เด็กๆที่อยากฝึกพูดนะคะ อยากฝึกพูดเกี่ยวกับตัวเรานะ Introduce myself. Let me introduce myself คือการแนะนำตัวเองนะ เอาแค่ง่ายๆก่อนเนาะ I'm a student. I'm studying in ประถม 3. My school is LERDPANYA เห็นไหมคะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ยังพอที่เราจะเป็นไงคะลูก ฝึกพูดได้เนาะคะ เอาละคะลูกวันนี้เนาะ ใช้เวลาพอสมควรนะ หวังว่าเด็กๆคงไปเปิดฝึกอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก เดี๋ยวพบกันในชั่วโมงหน้านะคะ Goodbye.